สวัสดีครับ เนื้อหาในคลิปนี้แม่โจน่าเดินหน้าหมูเด้งเดินตาม สามเหลี่ยม A B C A D ต่อ D B สองต่อหนึ่ง A E ต่อ E C หนึ่งต่อหนึ่ง C F ต่อ F B หนึ่งต่อสอง พื้นที่สามเหลี่ยม A B C เจ็ดสิบสอง ตารางเซนติเมตร จงหาพื้นที่สีเขียว นะโจทย์ข้อนี้นะในคลิปก่อนหน้านี้นะใช้ Mass Point Geometry ในคลิปนี้ จะใช้สัดส่วน นะความยาวสัดส่วน สามเหลี่ยมคล้ายนะ เริ่มต้นนะ ลากเส้นขนาน ซี จี ขนานกับ ดี บี แล้วก็เส้นขนาน บี จี ขนานกับ ดี ซี เพราะฉะนั้นสีฟ้านี่เป็น สี่เหลี่ยมด้านขนานละ ลากเส้นนะ A H I J ขนานกับ E F นะ สัดส่วนนี้หนึ่งต่อหนึ่งอันนี้ก็หนึ่งนะต่อหนึ่งด้วยแต่เมื่อกี้นี้หนึ่งต่อสองอันนี้ก็คนละครึ่งนะหนึ่งต่อหนึ่ง มุมนี้เป็นมุมแย้งของเส้นขนานนะ ความยาวด้านนี้กับด้านนี้เท่ากัน เส้นนี้นะ กับเส้นนี้ขนานกัน เพราะฉะนั้นนะพอเราให้ จี อี เอฟ ยาว K ไอ เจ ก็ยาว K จี เอฟ ขนานกับ เอช ไอ ตัวนี้ K ตัวนี้หนึ่งต่อหนึ่งด้านนี้ก็ สอง เค เอช ดี ขนานกับ เจ บี K สอง เค เป็น สาม เค แต่นี่มันหนึ่งต่อสองอันนี้ก็เป็น หก เค นะใช้สัดส่วนสามเหลี่ยมคล้ายลากเส้นขนานนะดูสัดส่วนไปเรื่อยๆไม่ได้ใช้ Mass Point Geometry นะแต่ถ้าใครเข้าใจเรื่อง Mass Point Geometry ลองเปรียบเทียบวิธีกันนะดูทั้งสองคลิป อี จี ขนานกับ เอ เอช ด้านนี้หนึ่งต่อหนึ่งอันนี้ หก เค อันนี้ก็ สาม เค ก็แปลว่า อี จี ต่อ จี เอฟ สามต่อหนึ่งแล้ว อี จี ต่อ จี เอฟ สามต่อหนึ่งนะ พื้นที่นะ สามเหลี่ยมสีเขียวนะ ตัวนี้ก็เป็นสามในสี่ของพื้นที่ ซี อี เอฟ แต่พื้นที่ ซี อี เอฟ นั้นนะนะเป็นหนึ่งในสองนะดูจากสัดส่วน ซี เอ นะมันหนึ่งในสองของ เอ ซี พอด้านนี้นะหนึ่งในสามของ บี ซี เพราะฉะนั้นพื้นที่สามเหลี่ยมนะ เอ อี เอฟ ก็เป็นหนึ่งส่วนสองคูณหนึ่งส่วนสามของพื้นที่สามเหลี่ยมรูปใหญ่ เอ บี ซี แต่พื้นที่รูปใหญ่ เอ บี ซี พื้นที่เป็นเจ็ดสิบสองคำนวณแล้วพื้นที่สามเหลี่ยมสีเขียวก็เป็นเก้าตารางเซนติเมตร นะก็ไปเปรียบเทียบกันว่าจะใช้ Mass Point Geometry นะหรือวาดรูปเพิ่มเติมดูค่าสัดส่วน วนไปเรื่อยๆกลับมาที่นี่สามต่อหนึ่ง เอาละนะพบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ